โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในเกม Minecraft Hardcore กันอย่างเช่นเคยนะซึ่ง part นี้เป็น part ที่ 4 แล้วซึ่งผมก็ ห่างหายไปนานเลยกับ Minecraft เดี๋ยวจะมาทำต่อเรื่อยๆนะครับมีใครรออยู่บ้างหรือเปล่าเอ่ย <laughs> จาก part ที่แล้วก็โอ้โหนานเลยที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นเนี่ยก็ไม่มีเวลาจะเข้ามาเล่นบ่อยๆนะครับเอาเป็นว่า เราทำข้าวกันเลยดีกว่าเย้ตอนนี้เราก็ bake a bread เรียบร้อยแล้วนะครับ มีใครรอบ้างฝากคอมเมนต์หน่อยนะเผื่อจะได้แบบถ้าเห็นคนรอเยอะผมจะได้มาทำเร็วๆอะไรยังไง แต่จริงๆผมแทบไม่ค่อยได้มาเล่นเท่าไหร่เลยทั้ง Minecraft ทั้งเกมฮอลเลยช่วงนี้ มันไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ก็จะพยายาม ทำให้เพื่อนที่หลายๆคนที่อยากดูให้ได้ดูกันนะครับก็ จุดหมายวันนี้เหรอ part ที่แล้วได้ทำอะไรลงไปนะ part ที่แล้วเราได้ทำการ เดี๋ยวนะ part ที่แล้วได้ทำการปลูกข้าวแล้วก็ได้ขนมปังมากินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว part นี้ผมมาเป็นว่าเราจะพยายามเดินสำรวจภูเขานั่นดีกว่าผมว่าจะมีอะไรดีๆอยู่เดี๋ยวนะก่อนอื่นผม ทำเป็นดาบดีกว่าผมว่าเราต้องใช้ดาบในการ ต่อสู้กับ monster เดี๋ยวนะตอนนี้ผมเล่นในโหมดแล้ววะขอดูก่อน hard โอ้ก็เป็น hardcore นี่หว่ามันก็ต้อง hard แหละ มันจะเป็น peaceful หรือไม่มี monster เป็นไปไม่ได้โอเคเดี๋ยวผม ดาบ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 โอ้ยเรามี diamond อยู่ diamond ใช้ดาบ2อันละกันเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะเอา diamond ไปทำอะไรเอามาทำเป็นดาบนี่แหละดีที่สุดแล้ว โอเค เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงคนเดินน่าเป็นแกะเดินเนาะ แล้วก็ทำเป็นนี่เลยปึ๊บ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 โอเค อันเดียวพอดาบปึ๊บ เย้ได้ดาบ diamond มาแล้วเดี๋ยวนะผม จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้มั้งไอ้ของพวกนี้เพราะว่าตายไปผมก็จบอยู่ดีไม่ว่าผมจะตายผมก็ไม่สามารถมา <laughs> หรือฟื้นเอาของคืนจากในกล่องนี้ได้ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ แต่จริงๆผมก็กลัวตายเหมือนกันนะไม่ใช่กลัวในชีวิตจริงนะกลัวใน Minecraft อะ แต่จริงๆชีวิตจริงก็กลัวเหมือนกันนะใครบ้างอาจจะไม่กลัวมันก็กลัวทุกคนแหละเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์อุ้ยตรงนั้นมีลาวามีแม่น้ำด้วยฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้อยู่ biome อะไรวะ plain ถ้าเดินต่อไปมันจะเป็น Extreme Hill และ Extreme Hill มันก็จะมี Emerald เราก็สามารถขุด Emerald ไปแลกกับนี่ไง Extreme Hill จริงๆด้วยขุด Emerald ไปแลกกับ NPC ได้แลก item อะไรพวกเนี้ย โอ้ มีถ้ำอยู่หรือเปล่าวะ แต่เหมือนว่าจะมี น้องหมูแล้วก็น้องไก่ก็เท่าที่จำกันได้ใช่ไหม ผมเคยบอกไว้ว่าผมจะไม่ฆ่าสัตว์เด็ดขาด ใช่ไหมยกเว้นน้องวัวเพราะว่าเราต้องไป craft เป็นของที่แบบว่า ห้องสมุดเพื่อจะมา craft อัปเกรด enchant ของที่มัน ให้มันมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นมันจำเป็นอยู่แล้วไม่งั้นผมจะเอาหนังวัวจากไหนล่ะถูกไหม มันก็จำเป็นต้องฆ่าวัวจริงๆอ่ะเดี๋ยวนะเราจะมาขุดถ่านทำไมวะ ผมว่าเราควรจะเอาเวลาไปสำรวจดีกว่าไหม ฐานเรามีอย่างเยอะเลยเป้าหมายของเรา ผมจำไม่ได้แล้วเป้าหมายของเราคืออะไรนะ อยู่ได้นานที่สุดเหรอ หรือว่าเก็บ achievement ให้เยอะที่สุด แต่ตอนนี้ผมก็อยาก bake a bread นะ ไม่ใช่สิ bake a cake ใช่ป่ะเฮ้ยตรงนี้มีถ้ำด้วยฮะ เราเอาไฟมาด้วยได้ยินเสียงน้ำด้วยฮะโอ้แต่เดี๋ยวนะแล้วผมจะกลับทาง กลับบ้านถูกไหมเนี่ย เอานี่มาก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บขูดหิมะไปด้วยดีกว่า โอเค แต่ผมก็อยากได้พวกนี้เหมือนกันนะ ฟักทองกับเมลอน อู้ สูงดีฮะเอ้ย เราเกิดริมมหาสมุทรเลยนี่หว่าแจ๋วว่า ว้าว อุ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นวะนั่นน่ะเดี๋ยว เป็นเกาะลาวากลาง เฮ้ยแจ๋วว่ะเดี๋ยวต้องได้ออกทะเล เราจะไม่มีวันอยู่กับที่เป็นหลักเป็นแหล่งเนี่ยเดี๋ยวรอผม มีเสบียงตุนเสบียงให้ได้เยอะก่อนแล้วเราออกประจนภัยกัน <laughs> Minecraft Hardcore แบบประจนภัยละเดินทางตามหาที่ผมอยากเจออีกที่หนึ่งก็น่าจะเป็นJungle Temple หรือว่าวัดร้าง ใน jungle นั่นเอง แล้วก็อุ้ยสวยเนี่ย สวยฮะ เป็นถ้ำเลย ใครรู้บ้างถ้ำเกิดจากอะไร <laughs> สำหรับถ้ำนะครับ จากที่ผมเคยเรียนมานะ ถ้ำใครรู้บ้าง <laughs> ถ้ำเกิดจากการกัดเซาะของฝนผสมกับอะไรที่เป็นกรดสักอย่างหนึ่งอะผมก็จำไม่ได้แล้วแคลเซียมปะวะ ผมจำชื่อของเขาเรียกว่า ธาตุนั้นไม่ได้แล้วได้เป็นฝนกรดแหละถ้าผมจะไม่ผิดแล้วนะ ฝนกรด ก็ทำให้เกิดการเขาเรียกว่าไหลผ่านของชั้นหิน จนเกิดการกัดเซาะแล้วก็เกิดเป็นถ้ำในที่สุดนั่นเองสำหรับในถ้ำก็จะมีแบบเป็น แบ่งเป็นหลายๆชั้นเลยอย่างพวกหินงอกหินย้อยแต่ใน Minecraft มันก็มีแหละแต่เราดูไม่ออกหรอกว่าไหนคือหินงอกหรือหินย้อย <laughs> มันก็เป็น dungeon เหมือนทั่วๆไปแหละมันคงไม่ละเอียดเลยขนาดนั้นอ่ะเฮ้ย เราปีนขึ้นไปได้เนี่ยว้าวเดี๋ยวนะแล้วผมจะกลับ บ้านถูกไหมเนี่ย เสบียงหลายๆอย่างเราก็อยู่ที่บ้านนั้นเลย เน้นการผจญภัยละกัน สำหรับ Minecraft Hardcore เดี๋ยวนะขึ้นได้ปะวะ ขึ้นได้ดิ ขึ้นได้ดิต้องขึ้นมาขุดตรงนี้อีกสินะ ปึ๊บโอเค เอ้ยไล่สูงอีกสูงอีกสูงได้อีก โอ้โหนี่เราขึ้นมาสูงมากเลยเนี่ยลองขึ้นมาดูข้างบนซิว่า บรรยากาศข้างล่างจะเป็นอย่างไรแต่เห็นทะเลล่ะก็ถือว่าโอเคนะเกิดติดทะเลเราจะได้ไปที่ดินแดนแห่งใหม่ได้ มากขึ้นเรื่อยๆโอ้โอ้ no โอ้โหเลือดหายไปครึ่งหลอดเลยเหรอวะตกแค่ไม่นิดหรอกมั้ง <laughs> แต่ว่าตกแค่นิดเดียวก็กระไรอยู่ โอ้โห ป้าเอ้ยนี่ผมตกไปแล้ว hardcore จบใน part ดีไม่เอาแล้วนะ ไม่ใช่นะ อึ๊บโอเค ข้างบนนี้มีอะไรอยู่หรือเปล่าเอ่ยก็มีหิมะ ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาว แต่จริงๆนะ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในชีวิตจริงที่มีหิมะได้บนเขาสูงๆเนี่ยแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ เพราะว่ามันก็สูงจริงๆแหละ แต่ถ้าเทียบกับประเทศไทยแล้วยังไงก็ไม่มีวันที่จะมีหิมะหรอกหรืออาจจะมีวันนั้นก็ได้หู สวยมากเลยนะเนี่ยวิวจากยอดเขาเอฟเวอร์ไม่ใช่แล้ว กลับทางเดิมได้ไหมเนี่ยชิบหาย ก็ต้องลงทางเดิมแหละเฮ้ยอู้โอเค ค่อยๆลงโอเคน่าจะลงเร็วๆได้เลยล่ะ ปักไม่ใช่ว่าตายนะ ก็เดี๋ยวโอ้ยตกใจหมด ชิบหาย แต่มันชอบมีเสียงแปลกๆมาวะ เมื่อกี้ได้ยินเหมือนผมอะ สะดุ้งจริงอะนั่นอะ เสียงหวีดอะ โอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วก่อนดีกว่าไปดูกันดีกว่าว่าข้าวโตหรือยัง เดี๋ยวผมว่าเอาเป็นว่าเราจะ ออกเดินทาง part หน้าเลยแล้วกันเดี๋ยว part นี้ผมขอเก็บของอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อย ไปลุยกัน part หน้า โหสำหรับ Nether นี่อาจจะได้ไปแบบเย็บๆก็ได้ผมไม่กล้าไปเต็มๆหรอก ถ้าจะไป Nether ได้คือ ต้องทำ obsidian หรือว่าประตู Nether เยอะอะไม่งั้น ถ้าผมไปโผล่ที่ที่มันไม่มี Nether Fortress เงี้ยคือเราต้องหา Nether Fortress ก่อนหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า Nether Fortress คืออะไร Nether Fortress ก็คือสิ่งก่อสร้างที่มันจะสุ่มเกิดใน Nether หรือว่าในนรกนั่นเองซึ่งมันก็ยากก็แหละโอกาสเกิดของมัน <laughs> ยากหายากมากยกเว้นจะดวงจริงๆแล้วเดี๋ยวนะอันนั้นอะไรอ่ะอันนั้นคืออะไร มันหายากมากนะที่จะเจอ Nether Fortress แบบไม่ง่ายอ่ะยกเว้นจะดวงดีจริงๆหรือถ้าเดินหาก็ได้แต่ต้องใช้เวลานานอยู่แหละ แล้วใน Nether Fortress มันจะมี พืชอยู่ชนิดหนึ่งที่เรา ต้องนำมาทำเป็น ที่ปรุงยา ต้องหาที่ปรุงยาให้ได้อ่ะถ้าจะลุย Nether Fortress ผมถ้าจะลุย Nether ผมบอกไว้เลยว่ายังไงก็ต้องหายากันไฟให้ได้ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆ เวลาเดี๋ยวนะทางกลับบ้านเราอยู่ไหนวะ ผมลืมจำพิกัดด้วยเอ้ยไม่ยากหรอกมั้งนี่ทางนี้โอเคเจอแล้ว ว้าวตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วฮะ จริงๆผมชอบบรรยากาศยามเย็นที่สุดมากๆแล้วว่ะ คือบรรยากาศตอนนี้มัน กำลังสวยงามมากอ่ะแล้วมันก็จะค่อยเย็นขึ้นเรื่อยๆแล้วท้องฟ้าก็จะเปลี่ยนสีขึ้นเรื่อยๆ ผมมั่นใจมากว่าหลายๆคนคงไม่มีโอกาสได้เห็นเพราะว่าบางคนเลิกเรียนมาอยู่แต่ในห้องอยู่แต่ในบ้านเงี้ยเลิกเรียนประมาณ3 โมง 4 โมงก็นั่งเล่นเกมทำการบ้านหรือว่าบางคนเรียนพิเศษก็กว่าจะเห็นตะวันเห็นเดือนก็มืดแล้วอ่ะผมชอบมากเลยนะกลับมาแล้วก็เปิดหน้าต่างนอนดู ท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสีจาก ยาม กลางวันยามสนธยายามเย็นไปเป็นมืดค่ำอะไรเงี้ยจากสีเหลืองสีส้มไปเป็นสีม่วงก็เป็นอะไรที่ผมชอบมากจริงๆนะปักไฟไว้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวนะมี ข้าวให้เราปลูกไว้ ก็เริ่มโตบ้างแล้วล่ะ แต่ต้องบู๊แล้ว เฮ้ย ได้ยินเสียงคนเดินอะ หูฝาดเหรอมั้ง น่าจะเป็นเสียงแกะเดินหรือเปล่า ชิบหาย ก็มีเราเล่นอยู่คนเดียวว่าใครมันจะเดินได้ บ้าไปแล้ว <laughs> เป็นไปไม่ได้ ใครมันจะมาเดินกับเราล่ะ โอเค เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวผมไปนอนดีกว่า ผมไม่ค่อยชอบเวลาตอนกลางคืนใน Minecraft สักเท่าไหร่ <laughs> น่ากลัวมาก นอนได้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวอยากทำเค้กจังเลย เฮ้ย แต่เน้นประจนภัยดีกว่าว่ะ เอาไว้ทำใน Survival Mode แล้วกันนะครับสำหรับ เอ้ย ตกใจหมดชิบหาย มีซอมบี้ด้วยฮะ โอเค Monster Hunter อย่างกับชื่อเกมใน PSP ที่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น TDS แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ลูกซอมบี้ มันไม่ติดไฟเหรอวะอะไร มันยืน เอ้ย โอ้ย โอ้ย ตีแรงชิบหาย อาจจะเป็นเพราะว่าผม อู้ แล้วซอมบี้มาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่มีนี่ไง ไม่มีเกราะ ไม่มีโล่ เดี๋ยวทำชุดเกราะ สำคัญนะเนี่ย ชุดเกราะเดี๋ยวนะ มันจะเกิดมีปะวะ ทำชุดเกราะกันดีกว่า เรามีเหล็กเท่าไหร่วะเนี่ย เหล็กมี16อันเองเหรอ น้อยไปปะวะ นี่ไงมี31อัน โอเค เอาว่าเดี๋ยวผมเผาเหล็กให้หมดก่อนแล้วกัน เดี๋ยว เรามาทำชุดเกราะก่อน part นี้ ปึ๊บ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  ใช้เยอะเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรวะ กี้ผม อ่ะ กี้คืออะไรอ่ะ กี้มันสร้างอะไรได้อ่ะ อ้าวเหรอ คิดไปเองเหรอ แต่ผมว่ามันสร้างอะไรได้นะตะกี้ ผมใส่ยังไงวะ เหมือนผมเห็นอะไรบางอย่างอ่ะ เฮ้ย ได้ยินเสียงคนเดินชิบหาย อ๋อ แกะ ตกใจหมด โอเค แล้วก็ทำเป็นกางเกงแล้วกัน พอปะวะ พอ โอเค เพิ่มเกาะแล้วมาหน่อย ปุ๊บ นี่ ขาดแต่ กางเกง เอ้ย ขาดกับรองเท้ากับหมวก โอเค ได้รองเท้าแล้ว ชิบ ชิบ โอเค เตรียมออกบู๊ part หน้า part นี้ของเราน่าจะครบแล้วนะผม อยากได้ขนมปังอีกสักหน่อยนึงอ่ะ ถ้าเรายิ่งตุนอาหารไว้เยอะๆ เราก็จะสามารถประจนภัยได้แบบสบายๆ เพราะว่าผมเคยบอกไว้แล้วไงว่าผมจะไม่ล่าสัตว์ มันก็ ล่าสัตว์มันก็กระไรอยู่ถึงแม้ว่าการล่าสัตว์ในเกม Minecraft จะเป็นวิธีที่หาอาหารได้ง่ายที่สุดแล้วก็เถอะนะ แต่ เราพูดไปแล้วอะ <laughs> ว่าเราจะไม่ทำร้ายสัตว์เพื่อนร่วมโลกด้วยกัน ถ้าเขาไม่ทำเราก่อนนะ อุ๊ย แกะอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเตรียมเอาของไปด้วย ปึ๊บ ก็นี่ mushroom stew โอเค เอาไปเยอะๆเลย แล้วก็ โอเคได้เหล็กมานั้นน่าจะพอทำหมวกเรียบร้อย เราจะใช้ชีวิตแบบมนุษย์เร่ร่อน คือไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง ยุคมนุษย์ก่อนยุคอุตสาหกรรมเลย ไม่ยุคเกษตรกรรมนู่นอะยุคหาของป่า อยู่ให้เป็นหลักแหล่งโอเค สิ่งที่เราต้องการเอาไปคือเพชรแล้วก็เชียร์ เดี๋ยวผมเตรียมของก่อนแล้วก็ ขนแกะก็น่าจำเป็นมั้ง diorite ไม่น่าจะเป็น ถ่าน charcoal ไม้เดี๋ยว มันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ยเสียงแกะแล้วก็ นี่ stick เคประมาณนี้แหละมั้งที่เรา จำเป็นที่จะต้องเอาไป น่าจะเพียงพอแล้วมั้งเดี๋ยวผมเอาเป็นว่า เรารอให้เพื่อโตอีกนิดนึงขอขนมปังสัก10 อันละกัน แล้วเราจะไม่ลืมที่นี่เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวผมสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอนุสาวรีย์หรือว่าสิ่งที่เวลาเรามองมาเราก็จะเห็นมันได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมดูพิกัดก่อน107กับ294เวลา อยากกลับบ้านนี้มาแบบรำลึกความหลังถ้ายังไม่ตายนะถ้าแบบผจญภัยแล้วยังไม่ตายนะ จะได้กลับบ้านนี้มาถูกครับผมเดี๋ยว อันว่าผมสร้างเป็นอนุสาวรีย์ไว้ก่อนแล้วกัน ให้เราไม่ลืมว่าเราเคยมาที่นี่แล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยว ทำนี่ก่อนปึ๊บขนมปัง ทำให้สูงๆไปเลย เดี๋ยวนะทำไมเราผมไม่ไปสร้างบนนี้วะ บนต้นไม้วะโอ้โอ้ยเกือบร่วง นี่เลย ที่นี่ คือที่ที่เราเคยมา เดี๋ยวนะโอเคทำเป็นทางก่อน ทำเป็นรูปอะไรดี ไม่ต้องเป็นรูปหรอกมั้งให้เป็นเสาหินสูงๆแค่นี้ก็พอละแต่บอกเฮ้ยมาถึงนี่ไงถึงแล้วเจอสัญลักษณ์แล้วอะไรเงี้ยปะ ปัก โอเคประมาณนี้แหละมั้ง พอไหมดูดิมันเป็นรูปอะไรตัว L หรอ ก็ดีนะ โอเค เอาให้สูงกว่านี้โอ้ยแต่ผมจะตกมาตายปะวะ แล้วทำถังเก็บน้ำก่อนละกันเผื่อไว้ก่อน แอกเจ็บจัง โอเค เผาเหล็กเดี๋ยวรอเหล็กให้เสร็จก่อนเลยละกันเดี๋ยวผมทำเป็น ถังไว้เก็บน้ำบ้างดีกว่า โอเคถังเปล่า bucket ก็ ตักน้ำมา มีข้าวโตหรือเปล่า ถ้าเรากลับมาอีกทีหนึ่งก็ข้าวก็คงจะโตหมดแล้วล่ะถ้ามีโอกาสได้กลับมานะ คิดถึงเหลือเกินสถานที่บ้านเกิดของเรา ที่เราเคยอยู่อาศัยมาก่อน ไม่รู้จะได้กลับมาหรือเปล่าก็ อยากให้เอาใจช่วยนะครับ <laughs> พอดีก็แทบไม่ได้ทำเลยเตรียมตัวสู่การผจญภัยแล้วกัน เพราะถ้าแบบว่าเล่นแบบ safe ๆใน hardcore มันจะไปสนุกอะไรวะ มันต้องมีความตื่นเต้นเร้าใจหน่อยดิเดี๋ยวนะขาดอีกอันนึง เราเข้าโตกันดีกว่า ซึมซับบรรยากาศของที่นี่ไว้ก่อนที่เราจะจากไป เดี๋ยวนะผมว่ามันต้องมีอะไรที่มันแบบแลเกะกะเกะกะเอาถ่านออกไปหน่อยดีกว่า เดี๋ยวไม่จำเป็นต้องเอาไปก็ได้ปะวะ dirt อะไรเงี้ย ไข่อะไรเงี้ย ไม้ต้องเอาไปหรอมั้ง snowball เก็บไว้ดีกว่าเผื่อไว้สร้างเป็น snow golem ได้ ประมาณนี้แล้วกันโอเคข้าวโตแล้ว รอแค่เมื่อไหร่ที่เหล็กเผาเสร็จเมื่อนั้นแหละคือเวลาที่เราจะออกเดินทาง ชิบหายกดผิด เย้ ขนมปัง10อัน เหล็กอันสุดท้ายได้เวลาล่ำลาจากที่นี่แล้ว หวังว่าเราคงจะได้กลับมาเจอกันใหม่นะ โอเค ก็ <laughs> สำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้นะครับการเตรียมตัวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะผมไปเอาถ่านเพิ่มมาก่อน เดี๋ยวนะดูก่อนว่ามีอะไรทองเอาไปติดตัวไว้ดีกว่า ไว้แล้วมีอะไรสำคัญสำคัญ ก็ ไม่มีอะไรแล้วล่ะไว้เจอกันใหม่นะ บ้านแห่งแรกของเราเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอตัดนี้อีกนิดนึงปุ๊บ อีกสัก2อันทำเป็นขนมปังให้มันแบบ พอดีเลยดีกว่า โอเค ก็ อยากให้เอาใจช่วยนะครับสำหรับการผจญภัยของเราเดี๋ยวนะอีกอันหนึ่ง <laughs> สำหรับการผจญภัยของปลาวาฬส้มน้อยๆตัวนี้ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมมันได้เลยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กันเยอะหรือว่าถ้าใครอยากดูเร็วก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับผมว่าจะได้ เป็นกำลังใจให้ผมรีบทำเร็วๆก็ สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับก็ bye จ้า bye จ้า bye bye ยูฮู ท้องฟ้า จะมีอะไรรอกันอยู่กันแน่ไปเร็วอ๋อชิบหาย <laughs> bye จ้า bye จ้า bye bye ยู bye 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 bye.